เฮได้อยู่ จับจุดมาได้ละ มาดิครับแรงจริงแรงจริงแรงจัง แล้วอย่างนิ่งอ่ะผมบอกเลย ยิงไปก่อน damage อย่างตึง damage อย่างตึง มาดิเพื่อน damage ผมอย่างตึง สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับกับวันนี้ครับปืนลูกรักของผมในสาย Engineer ที่ผมชอบทำคลิปว่าปืนนี้อันดับหนึ่งในดวงใจ ซึ่งณตอนนี้มันก็มีการ buff damage ขึ้นมานะครับผมก็เรียกได้ว่าปรับการแต่งใหม่หมดเลยนะครับเพราะมีของแต่งมาใหม่ด้วยแต่งยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของ M7 Battle Rifle ครับกับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กระจาย gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3%สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมได้เลยครับ
และสำหรับใครที่เล่นผ่าน Garena นะครับก็มีให้เติมเหมือนกันสำหรับ Termcodegame ครับไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเติมได้หมดเลยครับ
และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับแล้วฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
โดยส่วนของปืน M7 Battle Rifle นะครับถูกปรับ damage ขึ้นมานะครับจาก 25 เป็น 26 ก็คือเพิ่มมา1 damage นั่นเองนะครับก็อาจจะดูเหมือนน้อยแหละแต่มันก็น้อยจริงแต่เวลา1 damage ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะในส่วนของของใหม่นะครับที่เข้ามานะครับว่าผมแต่งในส่วนของ loadout เป็น 2 รูปแบบคือปกติเนี่ยผมจะแต่ง loadout อันนึงที่เป็นระยะกลางๆถึงไกลได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้มันมีในส่วนของตัวลำกล้องใหม่มาคือ Ultra Long Barrel ปกติเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ที่ผมเคยใช้นะแต่ว่าตอนนี้คือเป็น Ultra Long นะก็คือแบบเล็งไกลสุดๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบาเรลที่สามารถยิงถึง 46 เมตรนะครับก็เน้นการ control เป็นหลักนะครับขึ้น scope ช้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะในส่วนของตัวแต่งนะครับผมก็ใส่เป็นในส่วนของตัว DD Python Handguard หมดเลยนะครับ4อันนี้นะครับแล้วก็ลำกล้องก็เป็นตัว Ultra Long นะครับ ปากกระบอกเป็น Sandstorm นะครับแล้วก็ grip เป็นในส่วนของ RKO นะครับแล้วก็ในส่วนของ magazine นะครับผมก็ใส่เป็น 45 นัดนะฮะแล้วก็ grip หลังใส่ในส่วนของ Phantom Rear Grip นะครับในส่วนของพันท้ายผมใส่เป็นในส่วนของ Elite Light Stock ครับก็เรียกได้ว่าเดินยิงได้นะครับระยะไกลหน่อยแต่ว่าเดินยิงได้เนาะแล้วก็ในส่วนของ scope ก็เป็น scope ใหม่ด้วยนะในส่วนของอะไรเนี่ย Prism Universal ใช่ไหม Prism ปะ Universal 2X นะครับก็ใช้แล้วเป็น scope ที่ใส่แล้วมีความเสถียรเพิ่มขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าใช้ได้ดีกับปืนระยะกลางๆอะไรแบบนี้นะครับก็ ในส่วนของโหลดในส่วนของควบคุมก็ประมาณนี้ควบคุมถึง59เลยนะครับเสถียร57นะครับบังคับ43แม่นยำ35ก็คือไม่ต้องติดเลเซอร์ครับเพราะว่าไม่เน้นในส่วนของขึ้นเลเซอร์อยู่แล้วนะครับอ่ะในของแรงดีดก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าดีดค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของระยะกลางๆถึงไกลยิงได้เลยนะครับแล้วก็อันต่อไปครับอีก loadout หนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบสั้นเนี่ยแบบยาวนี่แบบสั้นแบบสั้นก็เรียกได้ว่าเน้นความคล่องตัวเป็นหลักนะครับก็ damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็สามารถเล่นวิ่งซิ่งได้อยู่อ้าวลืมไปในส่วนของตัวยาวว่ายังจะจูนยังไงไม่ได้จูนให้ดูโทษทีครับอันส่วนของจูนครับอ่ะเหมือนเดิมครับลำกล้องไปขวาสุดนะครับ grip หน้าไปซ้ายสุดแล้วก็ ผมเอาเป็นในส่วนของนี่ครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างเล็งยิงนะครับเพราะเราต้องขึ้น scope เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีทางจะเล็งแบบนี้อยู่แล้วอ่ะแล้วก็ในส่วนของ grip หลังนะครับไปขวาหมด ท้ายก็จะไปขวาหมดนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะต่อไปครับในส่วนของอีก1อันนะครับก็คือ loadout เน้นสั้นนะครับก็เน้นว่าเน้นความคล่องตัวนะครับก็ stat ก็จะประมาณนี้ครับควบคุม51นะครับก็ยังควบคุมดีอยู่การบังคับอยู่57นะครับความเสถียรอยู่ที่51แม่นยำอยู่ที่39นะครับแต่ว่าระยะยิงอยู่40 เมตรถามว่ามันดีมันก็โอเคแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเน้นวิ่งยิงนะครับก็จะใส่ในส่วนของ short barrel นะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวปากกระบอกเป็น Sandstorm เหมือนเดิมครับ grip มือเป็น grip หน้าเป็นตัวนี้ครับ Resonance Ergonomic นะครับแล้วก็ magazine 45 นะแล้วก็ในส่วน grip หลังจะเป็น Phantom Rare Grip เหมือนเดิมแล้วก็พานท้ายจะเป็นในส่วนของ Skeleton Sniper Stock นะครับแล้วก็ข้างบนก็จะใส่อันนี้กันลื่นนะก็จะใส่เป็น Ranger อันนึงแล้วก็กันลื่นขวานี่ก็ลองปรับกันได้ครับไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับลองปรับกันดูซึ่งที่เหลือก็ใส่ไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ scope ก็จะเป็นแบบมีเลเซอร์แล้วเพราะว่าเราเล่นระยะประชิดเป็นหลักนะครับ ส่วนจูนครับก็อันนี้เหมือนเดิมครับลำกล้องไปขวาหมดนะครับ grip หน้าไปขวาหมดนะครับ grip หลังไปขวาหมดนะครับ grip พันท้ายก็ขวาแล้วก็ซ้ายนั่นเองนะครับที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น loadout ที่ ค่อนข้างเล่นกันคนละวิธีเลยนะครับคืออันนี้จะเน้นแบบ control อันนี้จะเน้นแบบ วิ่งยิงวิ่งยิงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นในเกมกันดูว่ามันจะใช้ได้ดีขนาดไหนกับปืน Engineer ในดวงใจของผมสำหรับ M7 ครับมาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับ เรียกว่าได้ด่านระยะไกลด้วยนะครับก็ใช้ loadout ไกลก่อนเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราขับเรือขึ้นนะฮะ โอเคตูเยอะอยู่ ไปครับ โอเค ซึ่ง scope ก็เป็นระยะอย่างนี้เลยนะฮะโอเค ไปครับผมอุ้ยมี snipe โอ้โหมี snipe มี snipe มี snipe ไปครับระเบิดไฟแล้วก่อนหนึ่งลูกเอาไปเลยเพื่อนให้ ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นไป โอเค อุ้ย sniper ว่ะ โอ้ ขึ้นยากอยู่มุมนี้รถถังแกดันไปข้างหลังเฉยเลยครับทุกคน อะไรวะเนี่ย โอเค มาครับ ยิงก่อนไปฮะอุ้ยแต่ damage แรงจริง รู้สึกได้เลยว่า damage แรงจริง อุ้ยอุ้ยได้อยู่ มีปะ ระยะนี้ก็พอยิงได้อยู่นะ ระเบิดไปหนึ่ง reload ก่อน โอเค ถือว่า control ไม่ยากนะแต่ผมก็กดลงมาเยอะเลยเมื่อกี้
Smoke barrage ready.
ตาย reload AA ครับ AA จะระเบิดปะ น่าจะได้ปะ โอ้ยโอ้โอ้หลายทางหลายทางหลายทางไม่น่าไหว ต้องถอยต้องถอยต้องถอย ขึ้นมากับรถเพื่อนอีกแล้วไปเพื่อน ยิงให้ ฝากยิงเพื่อนฝากยิง โอเคเพื่อนไป ให้ละเพื่อนขอบคุณมาก โอเคโหโดดลงมาอย่างนี้เลย โหตู้เยอะมาก วางไฟไปก่อนหนึ่งลูก โอเคสวย reload ชุบไม่น่าได้ปะ ยิงกดไปก่อน reload พยายามยิงกดฮะโอเค โอเคได้อยู่ จับจุดมาได้ละ มาดิครับแรงจริงแรงจริงแรงจัง แล้วอย่างนิ่งอ่ะผมบอกเลยโอเค reload แหมจะมา reload เหรอเพื่อน สุนหมด โดนยิงตาย reload โอเค โอ้เยอะมากตรงนู้นไปเยอะข้างหลัง ยังมีคนอยู่ที่เรืออยู่เลยอ่ะ เพื่อนเราต้องเข้า point เพื่อน โอเค เอ้าแล้วโอ้โหอย่างนี้ลำบากเลยนึกว่าจะเลี้ยวขวา <laughs> ลงไปเลี้ยวซ้ายเฉย ไปครับ เพื่อนเรา พิมพ์ไปก่อนโอ้เห็นตูแล้วหูตูเยอะมาก มันจะดันลำบากดิข้างบนจะยิงมาเพื่อน โอ้ข้างบนจะยิงมาเพื่อน มันขับน่าจะได้อยู่มั้ง เลือดมันน่าจะหมดแล้วครับ น่าจะต้อง homing ยิงมัน โอเคเพื่อนเราขึ้นรถมาแล้วผมเห็นรถมาแล้วนะ โอเค โอเคโอ้โหหลบ homing ได้สวยครับ ไปต่อ ไปพร้อมไปกับเพื่อน โอ้ยเพื่อนลงมาอย่างนี้เลยเหรอ
Allied troops neutralizing objective Alpha.
ยิงไปครับผมนั่นแหละ มองไม่เห็นเพื่อน ตาย โอเคข้างหน้ามีอีกโหเยอะจังอะ โห แล้วเพื่อนเราจะขับรถชนให้ได้ใช่ไหมน่ะ
And take it down.
โอ้ขึ้นยังไง โอ้เยอะมาก อันนี้เยอะเกินอันนี้เยอะเกิน สงสัยต้องเล่นระยะประชิดแล้วทุกคน โอเคครับเอาสั้นมา ไปฮะต้องเอาสั้นมาเล่นละ รถหนึ่งคันด้วยข้างหน้า อันนี้มีแค่ยิงไอ้นี่ ยิงกันเพื่อนนั่นแหละ ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ ยิงอัดหน้าเลยอะ ยิงอัดหน้ากันอย่างนี้เลย โอเค ถือว่านิ่งอยู่อันนี้ก็ถือว่านิ่งนะแต่งอันนี้มา แค่ว่าจะยิงไกลมากไม่ได้ต้องวิ่งเข้าไป โอเค
Strategic beacon ready to deploy.
โอเค รีโหลด
Artillery barrage ready.
เย้ยโอ้โหยังอุตส่าห์ กระเด็นมาโดน นอนรอเลยผม โอ้โห ยังมีคนอยู่เรืออยู่เลยอ่ะ <laughs> เหลือจะเชื่อไปเพื่อน ทำเลเวลเรือป่ะ ดูดิ เนี่ยฮะเราขับรถมาแล้วฮะ เอาแล้วเพื่อนเรา
Allied troops engaging at objective
เฮ้ยเพื่อนทำไมรถถังมาจอดเงี้ย อะไรวะเนี่ย โอเคเลยเพื่อนโอ้ ไปเพื่อน ตายไปกับรถถังกันแหละเพื่อนไป ตายไปด้วยกันนี่แหละมา สวัสดีเพื่อนนั่นแหละ ผมจะพังแล้วลาก่อน บ้าเอ้ยไม่พัง โอ้โห มัวแต่มองตรงนู้น รถถังไม่พังด้วยเมื่อกี้ ผมวิ่งใส่เลยนะ รถถังแล้วจอดนั้นอะไรวะเนี่ย เพื่อนเราขับรถหนีไปแล้วอ่ะ วุ่นวายดีครับมา โอเค ผมต้องขับรถถังกันทุกคนที่เราแล้วกัน แบบด้วยกันมาโอ้โหลูกซองอีก <laughs> ไปฮะ มันเดือดเกินมันเดือดเกิน ยิงกันเพื่อนนั่นแหละ โอเค ระยะนี้โอ้โหไปก่อนหนึ่งลูก reload โอ้โห อุตส่าห์มีคนข้างหน้าอีก มาชุบไหมอุ้ยอ้าวคนตายเฉย ได้เฉยได้เฉยโอเค ทำไมเพื่อนยืนนิ่งอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออเอ้าบ้าเอ้ยนึกว่าจะโดน เออบ้าเอ้ยจบแล้วผม พอเอาเพื่อนยืนนิ่งไปแล้ว โอเคเลยเพื่อน โอ้โห เห็นว่า ผมกำลังนึกอยู่ทำยังไงดี ต้องเรียกนี่มาลงแล้วอ่ะผมเรียก artillery ลงแล้วนะ
Troop force at 25%. Stay sharp. Roger that.
artillery ลงแล้ว
Artillery barrage incoming.
โอเค ยิงไปก่อนหนึ่งอะ ไม่โดนอีกแล้ว แต่ artillery ลงเนี่ยมันต้องโดนบ้างนะโดนเยอะด้วยนะ มันเป็นจุดเดียวอ่ะมันต้องโดนป่ะ โอเคมันซ่อมไปแล้ว ลงมา ลงดิเพื่อนโอ้ อยู่ไหนยิงอ่ะ โอเค
Strategic beacon ready to deploy.
โอเค ยิงทุกอย่างให้เธอแล้ว โอ้โหตูเพียบ ยิงไปก่อน damage อย่างตึง damage อย่างตึง มาดิเพื่อน damage ผมอย่างตึง เพื่อนไปเข้า point เลยเพื่อน มา โอ้โหเพื่อนยังไงดีโอ้โหเยอะมากไม่รู้จะเข้ายังไงเลยตอนเนี้ย รถถังเราเยอะมากแต่เข้า point ไม่ได้คืออะไร <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับปืนมันก็เล่นได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกลครับแต่ถามว่าตัวระยะใกล้เนี่ย มันเล่นไม่ได้ไหมผมว่าเล่นระยะใกล้เป็นหลักดีกว่าสำหรับผมนะด้วยความที่ damage มันแรงแล้วผมว่าเล่นระยะใกล้นี่ก็โอเคละนะฮะ ถือว่าแบบเล่นง่ายระดับหนึ่งละนะ มา กดความมองไม่เห็นด้วยมา กดเลยปะ ไป โอเค โอเคเพื่อนไปแต่สุดก็ได้แล้วไปกันต่อ <laughs> เรียกว่าเล่นเอาคุ้มนะ โอ้ โดดไม่ทัน เมื่อกี้ล็อกเมื่อกี้ตามตัวเมื่อกี้ไม่ทันนะล็อกไม่ทันนะแม่ โอเคน่าจะได้แล้วมั้ง ระวัง beacon ยังไม่ได้ด้วยนะน่าจบตรงนี้แหละนะ <laughs> 20,000 แต้มรถถังเราทำไมรถถังอยู่ข้างบนหมดวะ โอ้ไม่ไหว เยอะเกิน เรียบร้อยฮะจบเกมฮะเรียกว่า คลิปไม่ยาวให้ทุกคนได้ดูว่ามันเล่นได้ประมาณนี้นะฮะคือถามว่าแต่งยาวเล่นได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าก็เน้นระยะไกลเป็นหลักเลยจะเข้าใกล้แทบไม่ได้เลยเพราะขึ้น scope ไม่ทันแต่ผมว่าระยะใกล้อ่ะน่าจะโอเคสุดแล้วคือมันยิงระยะกลางๆพอได้อยู่เพราะว่าผมแต่งมาให้แบบไม่ดีดมากนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันฮะวันนี้ก็เล่นไปทั้งหมด59 kill ครับเรียกว่าบุกไม่เข้าเลยทำเต็มที่แล้วทุกคนนะแต่ได้ชิวๆครับวันนี้มาเล่นแค่ปืนไม่ได้แบบ โฟกัสชนะอะไรอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเควันนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ทุกคน สวัสดีครับ